พระราชาแห่งจักรีวงศ์ ทรงลำบากตรากตรำนำประเทศให้
งานด้านการศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมนั้น คืองานสร้างสรรค์ความเจริญทางปัญญาและทางจิตใจ ซึ่งเป็นทั้งต้นเหตุทั้งองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ของความเจริญด้านอื่นๆทั้งหมด และเป็นปัจจัยที่จะช่วยให้เรารักษาและดำรงความเป็นไทยไว้ได้สืบไป พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยศิลปากร สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม
พ่อหลวงของปวงไทยพระองค์สถิตในใจ ประชา ทั่วแคว้นแดนไทยเหนือกลางอีสานใต้ดำรงสืบมา
นางสาวดารุณี หาญกระโทก เกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อายุ สามสิบสี่ ปี ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หมู่ เก้า ตำบลประคำ อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกเกษตรกรรม จากสถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ และระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการครูเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โรงเรียนบ้านสมบัติเจริญ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนละหานทรายวิทยา อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ การปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง รายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี รหัส ง สองสองหนึ่งศูนย์สอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี รหัส ง สองส สามหนึ่งศูนย์สอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ รายวิชา การงานอาชีพและเทคโนโลยี รหัส ง สามหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก รายวิชา เส้นทางสู่อาชีพ รหัส ง สามสามสองศูนย์สาม สอนซ่อมเสริม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง กิจกรรมแนะแนว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง กิจกรรมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ กิจกรรมชุมนุม สิ่งประดิษฐ์ รวมจำนวนชั่วโมงที่สอน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่พิเศษ มีงานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ดังนี้ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี กรรมการดำเนินงานกลุ่มบริหารงานวิชาการ เจ้าหน้าที่งานจัดการสอนแทน ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ จี พี เอ ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง ครูที่ปรึกษาคณะสีแสด ครูเวรประจำวันจันทร์ รับผิดชอบโครงการส่งเสริมการปลูกยางพารา งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมสถานศึกษา ชุมชน และประเทศชาติ ที่กำหนดไว้และปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด อุทิศเวลาการทำงานให้กับทางราชการอย่างเต็มที่และต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมเพิ่มเติมให้กับนักเรียนในช่วงหลังเวลาเลิกเรียน เช่น การสอนซ่อมเสริม การฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันความเป็นเลิศ เป็นต้น การปฏิบัติงานในหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด ด้วยความเต็มใจ มีความมุ่งมั่นเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ในการทำงาน รวมทั้งรักษาความลับและรักษาประโยชน์ของทางราชการ ไม่แสวงหาประโยชน์จากตำแหน่งวิชาชีพ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อน และภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อทางราชการ ปฏิบัติงานโดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ให้เกียรติ ช่วยเหลือ แบ่งปัน เคารพซึ่งกันและกัน เป็นการช่วยส่งเสริมให้เกิดพลังความสามัคคีในการสร้างสรรค์งานในองค์กร นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เช่น รักษาศีลห้า ทำบุญตักบาตร ฟังธรรม เวียนเทียน แห่เทียน รวมทั้งดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยึดมั่น สนับสนุน และส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และปลูกฝังจิตสำนึกกับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ วางตัวเป็นกลางทางการเมือง ใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง มีส่วนร่วมในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมไทย ด้วยการแต่งกายชุดผ้าไหม และร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ เช่น การร่วมกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา กิจกรรมแห่บุญบั้งไฟ ประเพณีสงกรานต์ และลอยกระทงเป็นต้น สนับสนุนและเป็นแบบอย่างที่ดีในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เช่น การทิ้งขยะให้ถูกที่ การช่วยกันประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ส่งเสริมการนำวัสดุเหลือใช้มาก่อให้เกิดประโยชน์ เป็นต้น ให้ความรู้ที่จำเป็นและถูกต้องในการปฏิบัติแก่ผู้เรียน ในการใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคล และของทางราชการ และถ่ายทอดข้อมูลสารสนเทศ ที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนได้ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ปกป้องและรักษาชื่อเสียงแห่งวิชาชีพครู โดยการบำเพ็ญตนให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครูไม่ประพฤติการใดๆ อันอาจทำให้เสื่อมเสียเกียรติและชื่อเสียงของครู เป็นสมาชิกคุรุสภา ประเภทสามัญตลอดชีพ พัฒนาตนเองด้านวิชาการอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้ารับการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน การรวมกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่อง ได้ศึกษาเพิ่มในระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จัดทำคู่มือปฏิบัติงาน โครงการ โครงงาน วิจัยในชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการปฏิบัติงาน พัฒนาสื่อนวัตกรรม จัดทำคู่มือ และนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รัก เมตตาศิษย์ ตั้งใจและอุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ มุ่งหวังให้นักเรียนทุกคนประสบผลสำเร็จ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ร่วมมือกับผู้ปกครองในการอบรมสั่งสอนนักเรียนอย่างใกล้ชิด โดยมุ่งฝึกสอนศิษย์ให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ รวมทั้งช่วยเหลือเกื้อกูลผู้เรียน ชุมชน สังคมในทางสร้างสรรค์ ด้านความรู้ความสามารถ สายงานการสอน ได้วิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบการเรียนรู้ สื่อนวัตกรรม การวัดและประเมินผล เพื่อพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการปฏิบัติงาน พัฒนาสื่อนวัตกรรม จัดทำคู่มือ แนะนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ทั้งในและนอกโรงเรียน จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนและตนเองอยู่เสมอ พัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความสามารถอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ หรือจากการอบรมสัมมนา จนทำให้ผ่านการทดสอบสมรรถนะของครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และเทคโนโลยี สาขางานเกษตร ระดับ Master Teacher ในโครงการพัฒนาครูทั้งระบบของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ ตามศักยภาพ ตามความถนัด และเต็มความสามารถ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ นิเทศ ติดตามงานที่ได้รับมอบหมาย ส่งเสริมให้นักเรียนเห็นความสำคัญของตนเอง และมีความรับผิดชอบ ทำให้ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการในระดับต่างๆ จนได้รับรางวัล ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี งานเกษตร รหัส ง สองสามหนึ่งศูนย์สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คะแนนทีเฉลี่ย สี่สิบสองจุดสามสอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คะแนนทีเฉลี่ย ห้าสิบเจ็ดจุดหกแปด คะแนนทีเฉลี่ยปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยห้าสิบห้า สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิบห้าจุดสามหก ผลการทดสอบ โอเน็ต ระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่าเฉลี่ย สี่สิบจุดสองห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่าเฉลี่ย สี่สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด คะแนนเฉลี่ย โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจ็ดจุดสี่สอง ผลงานทางวิชาการ หนึ่ง เอกสารประกอบการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ และเทคโนโลยี งานเกษตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ชุด การขยายพันธุ์พืช จำนวน สิบ เล่ม สอง รายงานการพัฒนา เอกสารประกอบการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ และเทคโนโลยี งานเกษตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ชุด การขยายพันธุ์พืช สาม แผนการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ และเทคโนโลยี งานเกษตร รหัส ง สองสามหนึ่งศูนย์สอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ประกอบการใช้เอกสาร ประกอบการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ และเทคโนโลยี งานเกษตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ชุด การขยายพันธุ์พืช จากความมุ่งมั่นและตั้งใจส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ ดังนี้ รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน ประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ หรือวัสดุในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน ประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน ประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลระดับภาค ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จังหวัดชัยภูมิ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดนครพนม
โรงเรียนละหารทรายวิทยา เป็นแหล่งศึกษาพัฒนาการเรียน เราทุกคนมีมานะภาคเพียร ตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตอันสดใส รวมพลังทั่วหน้ารักสามัคคี ชุบชีวีสร้างความดีมีน้ำใจ การเรียนดีกีฬาเด่นเน้นวินัย ทุกดวงใจใฝ่การศึกษา เหลืองแดงธงพริ้วปลิวเล่นลม ต่างชื่นชมวัฒนธรรมล้ำค่า ใฝ่คุณธรรมเลิศล้ำปัญญา การกีฬาเรื่องระบือลือไกล เกียรติศักดิ์ศรีเหลืองแดงคง มั่น พันป่าดงพงไพร ชาติศาสนากษัตราเราเทิดไว้ เพื่อชาติไทยคงมั่นนิรันดร โรงเรียนละหารทรายวิทยา เป็นแหล่งศึกษาพัฒนาการเรียน เราทุกคนมีมานะภาคเพียร ตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตอันสดใส รวมพลังทั่วหน้ารักสามัคคี ชุบชีวีสร้างความดีมีน้ำใจ การเรียนดีกีฬาเด่นเน้นวินัย ทุกดวงใจใฝ่การศึกษา เหลืองแดงธงพริ้วปลิวเล่นลม ต่างชื่นชมวัฒนธรรมล้ำค่า ใฝ่คุณธรรมเลิศล้ำปัญญา การกีฬาเรื่องระบือลือไกล เกียรติศักดิ์ศรีเหลืองแดงคงมั่น พันป่าดงพงไพร ชาติศาสนากษัตราเราเทิดไว้ เพื่อชาติไทยคงมั่นนิรันดร